ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ครับ แตะเข้าไป ไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป แล้วให้เรามองหาคำว่าสถานะการใช้งาน แตะเข้าไป โยกสวิตช์ปิดนะครับ กดปิด แล้วก็กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไปเราจะไปทำใน Messenger นะครับ เปิด Messenger ขึ้นมา ไปที่ขีดสามขีด ไปที่รูปฟันเฟือง การตั้งค่า ไปที่สถานะการใช้งาน แตะเข้าไป ให้เราไปแตะปิดอันบนนะครับ แสดงสถานะเมื่อคุณกำลังใช้งานนะครับ ให้เลือกจนกว่าฉันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปที่หยุดชั่วคราว เสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับไปครับ แล้วก็มีแอปอะไรค้างอยู่ก็ปัดทิ้งไปให้หมดครับ จากนั้นเราก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเข้าใช้งาน Facebook หรือว่า Messenger นะครับ ก็จะไม่แสดงสถานะว่าเรากำลังออนไลน์ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ